สวัสดีค่ะ พบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาจัดโปรนะคะลดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะสองคันนี้เลยค่ะ เป็นรุ่นยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะคะ ค่ะคันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี หกสี่ ส่วนคันนี้จดทะเบียนปี หกห้า ค่ะค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ หรือใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ วันนี้ป๊อปปี้มาจัดโปรลดถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีสันเดิมสภาพเดิมทั้งคัน ลูกค้านะคะที่กำลังมองหา วาย เอ็ม นะคะ ก็แนะนำสองคันนี้เลย เพราะวันนี้ป๊อปปี้มาจัดโปรสีสันเดิม เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะในส่วนของอุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมีสองชิ้นด้วยกันมีด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง อุปกรณ์สองชิ้น ในส่วนของตัวยางค่ะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ยางเป็นยางที่ติดมากับตัวรถ ก็จะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้นะคะ ประมาณนี้ทั้งหน้าทั้งหลังด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่ค่ะ เบาะเป็นเบาะใหม่นะคะ ที่ร้านไปหุ้มให้ใหม่ ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ สองพันสองร้อย ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันสองร้อย ชั่วโมง ส่วนหลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ มีรั่วมีซึมตรงนี้นะคะ สองจุด แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูตัวผานนะคะ ผานเป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสอง ผานห้าใบยี่สิบสองนะคะ ได้ผานใหม่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังแห้งๆนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ ตัวเครื่องนะคะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมค่ะ รุ่นนี้นะคะ ฝากระโปรงเปิดได้สูง น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องเดิมปั๊มเดิม เดี๋ยวจะไปทดสอบการทำงานคร่าวๆของรถคันนี้นะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะร้อนๆก็สตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ ก็เป็นรุ่น ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ เช่นเดียวกัน แต่คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปีหกห้านะคะ คันนี้จดทะเบียนปีหกห้าค่ะ คันนี้ก็สีสันเดิมๆสภาพเดิมนะคะ คันนี้เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ ค่ะในส่วนของอุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมีสองชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็พานหลังนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ คันนี้นะคะได้ด้านหน้าใหม่พานหลังใหม่ค่ะ คันนี้ได้ด้านหน้าใหม่พานหลังใหม่นะคะ ค่ะในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถ ยางก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยางหน้า ส่วนยางหลังก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้นะคะ ประมาณนี้ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่ค่ะ เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ ไม่มีขาด ชั่วโมงการใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงค่ะ ส่วนหลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ไม่รั่วไม่แตก ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ผานค่ะ เป็นผานใหม่นะคะ ผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ได้ผานใหม่เลยนะคะ ส่วนคันนี้ก็ได้ผานใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสอง ด้านหลังนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ด้านหลังสวยๆ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด ในส่วนของโครงหลังคานะคะ โครงหลังคาจะมีการตัดลงนะคะ ส่วนคันนู้นหลังคาโครงหลังคาจะเป็นหลังคาเดิมนะคะ คันนี้สีสันเดิมสภาพเดิมนะคะ มีแค่โครงหลังคานะคะที่ตัดลงนะคะ ส่วนโครงหลังคาที่ไม่ตัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงจะเปิดได้สูงนะคะ รุ่นนี้รุ่น วาย เอ็ม เครื่องในตัวเครื่องนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปทดสอบการทำงานคร่าวๆของรถคันนี้นะคะ ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี หกห้า ส่วนคันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ จัดโปรนะคะลดถึง หมื่น บาทนะคะ คันนี้จากราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ จัดโปรนะคะเหลือ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนคันนี้นะคะจดทะเบียนปี หกห้า นะคะ จากราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท จัดโปรค่ะเหลือ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองคันนี้ลดคันละหมื่นเลยนะคะ หากลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามคันนี้ค่ะสองคันนี้นะคะ ก็โทรติดต่อโทรศูนย์แปดหนึ่งค่ะหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสามย้ำอีกทีค่ะโทรศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสามร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิหรือว่าแม็กซี่นะคะ ก็มีหลากหลายรายการค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ถ้าป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ